สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีในการตอบคำถามของผู้ที่เขาสัมภาษณ์งานเรานะครับว่ามันจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเช่นว่าเวลาที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะถามว่าคุณมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมนะครับอันนี้คือผู้สัมภาษณ์เขาถามเราว่าเรามีอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆคำถามนี้เนี่ยมันก็เป็นคำถามซึ่งจะบอกอะไรได้หลายๆอย่างในฐานะของผู้ถูกสัมภาษณ์แล้วก็ผู้สัมภาษณ์เองด้วยนะครับแล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับเรามากถ้าเราสามารถใช้มันเป็นประโยชน์ให้เราได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ว่าถ้าเป็นผมผมจะตอบยังไงนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องของการสัมภาษณ์มากเท่าไหร่นะครับถ้าเมื่อเทียบกับที่อเมริกาซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากแล้วก็ค่อนข้างปกติเลยทีเดียวนะฮะตั้งแต่สมัยที่ผมมาอเมริกาใหม่ๆเนี่ยเวลาที่เราสอบได้แล้วนะครับเราก็ต้องยื่นคะแนนไปตามโรงพยาบาลต่างๆซึ่งเขาเปิดสอนนะฮะแล้วเขาก็จะเรียกเราไปสัมภาษณ์นะฮะแล้วผมก็ต้องสัมภาษณ์เป็นหลายสิบที่เลยนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยดังนั้นก็อย่างน้อยๆก็ยังพอมีประสบการณ์ในด้านการสัมภาษณ์ค่อนข้างที่จะเรียกว่าใช้ได้แล้วกันนะฮะแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นฐานะผู้ที่ไปสัมภาษณ์คนอื่นเขาบ้างว่าเราอยากจะฟังอะไรนะครับแต่วันนี้จะมาชี้เรื่องข้อคำถามข้อหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์กับหลายๆคนก็คือถ้าเกิดว่าเราสัมภาษณ์ทุกๆอย่างไปแล้วเราเตรียมตัวมาทุกอย่างเราคุยกับเขาดีเราเข้ากับเขาได้นะครับเข้ากับผู้สัมภาษณ์ได้ดีผู้สัมภาษณ์ดูจะชื่นชมเรานะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะฮะเขาถามเราเลยว่า อ่ะ คุณมีอะไรที่จะถามผมไหมนะฮะคำถามนี้นะครับถ้าในทางเวลาที่เราจะตอบเนี่ยเราจะต้องคิดถึงสมมุติว่าผมเป็นคนจะตอบคำถามเนี่ยผมจะคิดถึงหลักๆอยู่ 3-4 อย่างนะครับอย่างแรกผมก็ลองถามว่า ถ้าเราไปสัมภาษณ์งานบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราก็ลองถามว่าคนที่เขาเคยอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเราเนี่ยนะครับเขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเราไปนานเท่าไหร่เขาอยู่มานานเท่าไหร่แล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเขาโดนโปรโมทไป เมื่อไหร่นะครับใช้เวลานานไหมกว่าเขาจะได้รับการโปรโมทรวมทั้งคุณสมบัติอะไรซึ่งคุณมองหาเพื่อที่จะให้เขาได้รับการโปรโมทนะฮะอันเนี้ยมันจะบ่งบอกได้ว่าถ้าเราเข้าไปทำงานในตำแหน่งนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีกลไกอย่างไรบ้างในการประเมินเรานะครับแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับมันเป็นการบอกคร่าวๆนะฮะว่าเราเข้าไปแล้วเราจะทำยังไงเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องของ job description หรือว่าเวลาที่เขาเขียนงานมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างในงานตัวนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่า ตรงไหนบ้างที่เขาดูนะครับดูคุณค่าของเราหรือคุณภาพของเราในการที่จะโปรโมทให้เราอยู่ในขั้นสูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่ดีนะครับสำหรับคนที่จะไปตอบคำถามนี้นะครับก็เราก็จะบอกได้คร่าวๆว่าไอ้คนที่ผ่านมาเขาอยู่มาตั้งสมมุติว่าคนนึงเขาอยู่มา 6 เดือนก็ได้โปรโมทแล้วมันดูเร็วแฮะทำไม 6 เดือนก็ได้โปรโมทแล้วเขามีคุณสมบัติอะไรซึ่งทำให้เขาได้รับการโปรโมทนะฮะเราก็ถามไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราทราบคร่าวๆนะครับ อันที่2ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะดีก็คือว่าถ้าเราถามว่า แล้วถ้าเราเข้าไปทำงานเนี่ยนะครับเขามีระบบช่วยเหลือเราอย่างไรบ้างมีทรัพยากรอะไรให้เราบ้างนะครับ ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเราเป็นคนหนุ่มไฟแรงเข้าไปทำงานที่บริษัทเรา มี background มีภูมิการศึกษาภูมิหลังต่างๆที่ดีแล้วเราต้องการที่จะทำงานเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเขามีอะไรที่ช่วยเหลือเราให้เราทำงานได้ราบรื่นบ้างนะครับไม่ฉะนั้นเข้าไปแล้วเกิดเราต้องการความช่วยเหลือบางอย่างเนี่ยแล้วเขาไม่สามารถหาให้เราได้เนี่ยโดยที่เราไม่ทราบมาก่อนนะครับเราก็อาจจะรู้สึกผิดหวังกับงานนั้นได้นะครับเข้าไปแล้วเอ๊ะทำไม มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับคือการที่เราถามแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ทราบแล้วว่าโอเคเขามีกลไกอะไรบ้าง มีฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ช่วยเหลือมีพี่คนนั้นคนนี้นะครับที่คอยให้คำปรึกษาหรือมีทรัพยากรมีหน่วยงานไหนบ้างที่คอยที่จะให้ความช่วยเหลือเราในหน้าที่การงานของเรานะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะมันทำให้เรารู้ว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะ ทำอย่างไรบ้างเพราะแน่นอนการเข้าไปในที่ใหม่ๆเนี่ยนะเราก็จะไม่รู้สึกว่าเราคุ้นเคยอะไรเท่าไหร่ดังนั้นการที่เราทราบว่าเราต้องทำงานกับอะไรบ้างกับใครมีสิ่งช่วยเหลือยังไงก็เป็นสิ่งที่น่าจะต้องถามเขานะครับ ทีนี้ อันสุดท้ายซึ่งผมก็ใช้ถามด้วยนะครับก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นในทางบริษัทนะฮะเช่นว่า ถ้าผมจะถามก็คือ คนที่เขาเคยอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะฮะ สมมุติว่าเขาลาออกนะครับหรือเขาย้ายแผนกหรือย้ายตำแหน่งย้ายไปที่อื่นโดยที่ไม่ได้ถูกโปรโมทนะครับผมก็จะถามว่างานตำแหน่งของที่คุณให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากสำหรับผมนะผมก็อยากทราบอีกข้อหนึ่งก็คือว่า คนที่แล้วที่เคยอยู่ในตำแหน่งนี้ทำไมเขามีเหตุผลอะไรถึงได้ย้ายงาน อยากย้ายงานหรือย้ายตำแหน่งหรือย้ายแผนกอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันบอกอะไรเราบ้างมันจะบอกเลยว่ามันมีอะไรที่เป็นปัญหาของหน่วยงานนั้นอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราไปถามเขาตรงๆว่าหน่วยงานคุณมีอะไรที่คิดว่าเป็นปัญหาบ้างเขาอาจจะไม่ตอบก็ได้แล้วบางครั้งมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเป็นการถามแบบ เหมือนเราไปก้าวก่ายเขามากจนเกินไปมันไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ถ้าเราไปถามอะไรตรงๆนะครับดังนั้นการถามแบบนี้เนี่ยจะเป็นการถามอ้อมๆเช่นว่า ถ้าเกิดว่าเขาทำงานถ้าเขาตอบแบบ คนที่แล้วมันไม่มีความสุขเนี่ยเขาก็ไม่ตอบอย่างนี้แน่ๆนะครับหรือว่าเงินเดือนที่ให้มันน้อยไปเขาก็ไม่ตอบอย่างนี้แน่ๆนะครับก็ต้องตอบอย่างอื่นที่มันน่าจะเป็นปัญหาหรืออะไรซะมากกว่านะครับเราต้องพยายามขุดให้ได้ว่าคนที่แล้วเขาออกไปได้เพราะว่าอะไรเพราะยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นในทางการแพทย์เนี่ยนะครับเวลาที่ผมไปสมัครที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะเรียนต่อเนี่ยผมก็จะถามคำถามหนึ่งก็คือว่า ทางตอนแพทย์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น resident หรือแพทย์ประจำบ้านนะครับผมก็จะถามว่าแพทย์ประจำบ้านของที่โรงพยาบาลคุณเนี่ยเวลาที่เขาจบแล้วนะครับเขาไปทำอะไรบ้างไปที่โรงพยาบาลไหนต่อบ้างได้เรียนต่อที่ไหนบ้างนะครับคือตรงนี้มันจะเป็นการบอกว่าศักยภาพของโรงพยาบาลในการสอนให้ resident หรือแพทย์ประจำบ้านของเขาเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันกับที่อื่นได้สูงมากน้อยแค่ไหนนะครับเช่นเราบอกว่าเนี่ย resident ทั้งหมดสมมุติว่าปีนี้มี30คนปีที่แล้วมี30คนใน30คนนี้ก็มี ไปต่อเฉพาะทาง20คนอันนี้ซึ่งถือว่าเยอะนะครับแล้วเราก็ถามเขาเฉพาะทางที่คุณไปต่อได้นี้ไปต่อได้ที่ไหนนะครับบางทีเขาจะบอกเรามาไปมหาวิทยาลัยโน้นมหาวิทยาลัยนี้ซึ่งถ้าเราอยู่ในวงการอยู่แล้วเราจะพอเดาได้ว่ามหาวิทยาลัยไหนมันดังเรื่องไหนนะครับเช่นว่าที่นี่ดังเรื่องหัวใจที่นี่ดังเรื่องปอดที่นี่ดังเรื่องทางเดินอาหารอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะสามารถประเมินได้ว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาส่งคนไปเรียนได้ที่ไหนบ้างนะครับ ตรงเนี้ยก็จะพอบอกเราได้คร่าวๆนะครับแต่ว่าก็มีคำถามบางอย่างซึ่งบางคนก็ยิงไปเหมือนกันเช่นว่า ที่สอบปกติเวลาจบ3ปีเนี่ยมันจะมีการสอบดูว่าผ่าน residency หรือเปล่านะครับก็ถามไปเลยว่าคุณมีคนที่สอบผ่านเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะก็บางคนก็ถามนะครับแต่ผมไม่ได้ถามตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วเนื่องจากว่าการที่เรามีวินัยกับตัวเองการที่เราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่ทำให้ผมสอบตกแน่นอนนะครับผมจะสนใจแต่ว่าการที่เราทำเต็มที่แล้วเนี่ย โรงพยาบาลหรือสถานที่สอนเราเนี่ยเขาจะสามารถผลักดันให้เราไปมหาวิทยาลัยดังๆได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า1มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราเก่งหรือเราพยายามอย่างเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับการที่ผู้สนับสนุนเราเขาจะสนับสนุนเรามากแค่ไหนนะครับถ้าเขาสนับสนุนเราได้มากเราก็อาจจะไปอยู่มหาวิทยาลัยดังๆได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นคำถามซึ่งถามว่า คุณมีอะไรที่จะถามผมอีกหรือเปล่าคำถามนี้เราจะใช้ในการประเมินเขาเลยนะครับประเมินในหนึ่งสถานการณ์ที่เราจะเข้าไปอยู่ว่า เขาจะดูอะไรดูความก้าวหน้าของเราได้อย่างไรนะครับแล้วก็ตรงไหนเขาอาจจะมาใช้เป็นการประเมินผลเราอันที่2ก็คือดูว่ามีอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้บ้างนะครับมีใครช่วยเหลือเราไหมหรือมีทรัพยากรอะไรหรือเปล่าเช่นมีนักสถิติให้เรามีคนช่วยเราทำงานวิจัยมีคนช่วยตรวจนั่นตรวจนี่นะครับ อันสุดท้ายก็คือดูว่า สมมุติว่าคนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันรู้สึกว่างานมันน่าจะดีนะฟังแล้วดูดีมากๆเลยแต่ทำไมคนก่อนเนี่ยเขาถึงไม่เอาตำแหน่งนี้เขาถึงย้ายนะครับตรงนี้ก็จะบอกถึงปัญหาในการทำงานที่เราอาจจะไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สอบถามเขาแบบนี้นะครับถ้าเป็นในทางแพทย์ผมก็ถามว่า คนที่เขามาเรียนที่เนี่ยเขาได้ไปทำงานที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือบางกรณีเราอาจจะถามเขาว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ย นะครับเวลาที่เข้าไปเรียนแล้วนะฮะเขามักจะ มีการแบ่งเวลาอย่างไรเขาทำงานอย่างไรบ้างนะครับพวกนี้เป็นต้นหรือบางครั้งผมก็ถามที่แปลกๆไปหน่อยเช่น คนที่สัมภาษณ์เนี่ยก็จะเป็นหมอนะครับถ้าเป็นในทางการแพทย์ผมก็จะถามเขาว่า ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะดูคุณลักษณะคุณสมบัติอะไรของผมบ้างในการที่จะรับผมเข้าทำงานแล้วถ้าครับรับผมเข้าทำงานแล้วเนี่ยคุณสมบัติอะไรที่คุณจะดูเพื่อที่จะดูว่าผมก้าวหน้าแค่ไหนนะครับ อย่างเงี้ยก็จะถามเขาได้หรือว่าเราถามเขาได้อีกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโปรแกรมนี้อะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เด่นของคุณของโปรแกรมของคุณนะครับโปรแกรมของคุณเนี่ยมันดังเรื่องไหนนะฮะในสายตาคุณนะฮะและถ้าว่า คุณย้อนเวลากลับไปได้แล้วคุณเป็นคนมา บางครั้งผมใช้ คำถามที่กวนมากๆอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเวลาที่ผมไม่สามารถที่จะถามเขาได้แล้วเขาตอบอะไรมาไม่ตรงตอบแล้วมันไม่ใช่มันไม่ตรงผมก็จะถามแบบนี้นะครับคำถามนี้คือเป็นคำถามที่สุดยอดมากๆลองเอาไปใช้ดูนะครับมันเป็นไม้ตายอย่างหนึ่งของผมนะครับคือถามว่าถ้าเกิดคุณย้อนเวลากลับไปได้แล้วคุณมานั่งในที่ที่ผมนั่งอยู่ในตอนนี้นะครับกำลังสอบสัมภาษณ์กับคนคนหนึ่งนะครับคุณจะถามเขาว่าอะไร คุณมีคำถามอะไรบ้างที่คิดว่าผมควรจะต้องถาม นะฮะถ้าเป็นคุณคุณจะถามอะไรนะฮะหรือถ้าเป็นคุณในขณะนี้เวลาที่คุณถามคำถามแบบนี้เนี่ยคุณมุ่งหวังที่จะฟังเรื่องอะไร นะครับคำถามแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำถามซ้อนคำถามเป็นคำถามที่ใช้คำถามในการตอบนะครับบางทีเราตอบคนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตอบด้วยคำตอบเราตอบด้วยคำถามนะฮะ ตอบคำถามย้อนกลับให้เขาเป็นคนพูดโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดมากแล้วทุกๆอย่างมันจะออกมาเองนะครับบางครั้งเนี่ยการที่ทำให้ผู้สัมภาษณ์เขาพูดในสิ่งที่เราอยากจะตอบนี่ก็เป็นทริคของผมเหมือนกันผมต้องการให้เขาถามในสิ่งที่ผมรู้หรือบางครั้งถ้าผมคิดอะไรไม่ออกเดาไม่ออกผมก็โยนคำถามกลับไปที่เขาแบบนี้เป็นต้นนะครับจะทำให้เขาพูดออกมาเยอะเองแล้วมันก็จะกินเวลาสัมภาษณ์ไปแล้วก็ทำให้เขาเป็นคนได้ใช้ความคิดด้วยครับเพราะว่าบางครั้งคนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์นานๆมันเบื่อนะครับคนก็จะตอบเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะผมเป็นคนสัมภาษณ์เองผมก็จะรู้ว่านักเรียนที่เข้ามาก็พูดเหมือนกันทุกคนน่ะเนี่ยเขายื่นใบสมัครมาโอ้ก็เก่งมีภูมิหลังจบ Harvard จบที่โน่นที่นี่มาจบเยลมาอย่างเงี้ยนะครับก็เก่งทั้งนั้นแล้วเราจะแยกได้ยังไงว่าคนไหนที่เราควรจะทำงานร่วมด้วยเราก็จะถามเรื่องพวกนี้แหละครับเพื่อที่จะให้เขาตอบมานะฮะแต่ว่าพอผมเป็นคนถามบ่อยๆผมก็จะชักจะเริ่มเซ็งแล้วบางครั้งถ้ามีคนถามผมบ้างผมก็จะเริ่มพูดไปได้ดังนั้นเนี่ยการโยนคำถามกลับไปให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วบางครั้งมันดีซะด้วยซ้ำไปนะครับโอเคเทคนิคอย่างนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูเล่นๆนะครับสามารถปรับใช้ได้ใครมีวิธีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ